สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่วันนี้มาดูคันของ น้ำยืนนะครับ เอฟ ซี น้ำยืนนะครับนี่ วันนี้ก็พ่นสีรองพื้นนะครับนี่ ขัดสีฉวีวันเรียบร้อยครับถึงขั้นตอนการลงสีรองพื้นแล้วครับ นี่ช่างก็กำลังไล่เก็บสีรองพื้นอยู่ครับ อันนี้มีเอาแล้วลากคันซีมาจอแล้วครับนี่อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวดูพ่นสีรองพื้นก่อนครับเดี๋ยวให้ดูคันต่อไปครับ ช่างก็กำลังไล่เก็บสีรองพื้นอยู่นะครับนี่ถ้าใครสนใจคันต่อไปรีบเลยนะครับ ว่าคันนี้พ่นสีรองพื้นแล้วครับนี่ นี่ให้ดูครับช่างพ่นสีรองพื้นแล้วนะครับ พ่นสีรองพื้นเสร็จเราก็จะโป๊สีครับจุดที่เรา เชื่อม ช่างก็พ่นสีรองพื้นแล้ว ใครสนใจคันต่อไปรีบเลยนะครับนี่ ตาบอกมีคนทักมาหลายคนครับทั้งทางอุบล นายจรวย ทั้งจังหวัดเลยครับโทรก่อนได้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าคันนี้พ่นสีรองพื้นแล้ว คาดว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับนี่ก็จะได้ออกสู่ ของ เอฟ ซี บ้านน้ำยืนเลยครับนี่ใครสนใจคันต่อไปรีบเลยนะครับ นี่ คันนี้สีเขาก็ บอกมาแล้วครับเจ้าของเขาเอาสีฟ้าครับ สีฟ้านะครับคันนี้ นี่ เอฟ ซี น้ำยืนบอกเอาสีฟ้าครับนี่ คันนี้พร้อมวางเครื่องไปเลยนะครับนี่จบพวงมาลัย power เรียบร้อยครับ เพลาลอยครับแต่เพลายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ รอเสร็จขั้นตอนสีก่อนครับเดี๋ยวจะเก็บช่วงล่าง เก็บเรื่องเพลาลอย พามาดูน้องฟ้าของผมครับนี่ เจ้าฟ้าหาทรัพย์ครับบาดเจ็บหนักครับนี่ ตอนขนไม้เมื่อกี้ครับนี่ นี่ครับ คันซีผุหมดแล้วครับ เลยหาเวลาว่างให้ช่างเขาดามคันซีให้ครับดู สภาพครับดูครับ ว่าจะให้เขาดามยาวให้เลยนะครับนี่ ไม่ไหวแล้วครับ กลัวตอนฤดูการเก็บเกี่ยวครับ เพราะว่าต้องเอาวิ่งตามรถเกี่ยวนะครับ ตอนแรกว่าจะทำดำครับ พอดีงบ ไม่มีครับ เราจะทำดำมันง่ายครับเวลาเกี่ยวข้าวครับบางเจ้าก็ไม่มีลูกหลานครับมีแต่คนแก่ ก็ต้องเอาไปตากครับโกย ช่วยโกยตายายครับโอ้ ก็เลยว่าอย่าทำดำปีนี้ครับรอปีหน้าครับปีนี้ดามคันซีไปก่อนครับดูครับ รอยปะครับนี่ ผุครับผุเกือบทั้งคันเลยครับนี่คันซี ก็เลยว่าจะดามใช้ไปก่อนครับตอนแรกว่าจะหาคันซีใหม่เปลี่ยน แต่ว่าหาไม่ได้ครับคันซีนิสสันครับ หาตั้งหลายเดือนไม่ได้ครับก็เลยเออตัดสินใจดามดีกว่าครับ นี่ดามใช้ไปก่อนครับ เผื่อปีหน้าหาใหม่ได้ก็จะเปลี่ยนคันซีแล้วครับเปลี่ยนทั้งหัวเก๋งด้วยครับ ผุหมดแล้วครับนี่ ใช้ใช้ไปก่อนครับให้ดำพ้นฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับ นี่ เจ้าฟ้าหาทรัพย์ครับดูสภาพครับ ไปหมดแล้วผุครับนี่ดู ดำดามใช้ไปก่อนครับเผื่อปีหน้าได้ ต่อดำก็จะหาคันซีใหม่ครับแต่ปีนี้น่าจะไม่ทันนะครับเวลามันกระชั้นชิดมาแล้วครับนี่ น้องฟ้าของเราครับดูท่อครับ ท่อครึ่งใบครับนี่ออกหน้าเพลานะครับท่อ โอ้โหไม่ธรรมดาครับท่อมีแค่นี้แหละครับนี่ ครับ ถ้าใครสนใจคันต่อไปรีบเลยนะครับนี่โทรก่อนได้ก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วครับนี่ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้บริการเลยครับนี่ วันนี้พ่นสีรองพื้นพรุ่งนี้ก็จะโป๊สีแล้วนะครับนี่ ดูครับ สีรองพื้นก็พ่นให้หนาๆเลยครับนี่ทับอีกรอบหนึ่งเลยสองรอบครับ นี่ ช่างก็จัดการพ่นให้สองรอบเลยครับสีรองพื้น เอาแบบหนาๆเนียนๆเลยครับนี่ ใครอยากได้ตุกตุกอีแตนแต่งซิ่งแต่งสวยครับ อูต่อเติมทรัพย์จัดให้ครับนี่ ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่เอาไว้ใช้งานขนข้าวขนมัน ขนอ้อยก็ได้ครับนี่ นี่ครับ คันนี้แกมีโปรแกรมว่าจะขนอ้อยด้วยนะครับนี่ของน้ำยืน ก็เลยให้ทางอู่ใส่เพลาลอยไปให้เลยครับนี่ ไม่ยากครับนี่ ใครอยากได้เกียร์สองลูกครับทางอู่ก็ใส่ให้ได้นะครับเกียร์สองลูก แล้วแต่ลูกค้าครับโทรมาคุยกันเอาครับ เกียร์สองลูกหรือว่าจะเอากระบะเสมอหัวครับความสูง นี่ ทางอู่ก็จัดให้ได้ครับสอบถามเรื่องราคากับทางอู่ได้เลย อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยครับ ถ้าใครสนใจครับรีบเลยนะครับนี่ดูการพ่นสีครับนี่ ทางอู่ก็พ่นให้สองรอบแล้วนะครับสีรองพื้นนี่ หนาๆกันไปเลย ใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ ใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดกับทางอู่ได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ